ติดตามความเคลื่อนไหวกันนิดหนึ่งนะครับว่านายทักษณิณชินวัตรหลังจากที่วันก่อนนะครับคำอา,อายการสูงสุดนะครับได้มีความเห็นที่จะอุทธร์คดีหลังจากที่มติก่อนหน้านั้นเห็นว่ามีมติไม่อุทธร์แต่ล่าสุดอายการสูงสุดนะครับเดินหน้าที่จะอุทธร์คดีมาตรา1นึของนายทักษณิณชินวัตรนะครับหลายคนก็มองว่าเอะมันจะเกี่ยวข้องทําให้ในายทักษณิณไม่ได้รับสิทธิ์ในการพักโทษไหมโดยเฉพาะนะครบ4เดือน ผู้สูงอายุ70ปีก็จะเข้าเกณฑ์นในการพักโทษแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดนับคดีต่อมีคดีพิจารณาต่ออาจจะไม่ได้การพักโทษหรือไม่ซึ่งเมื่อวานก็ยืนยันแล้วชัดเจนว่าไม่เกี่ยวกันเพราะคาดีนี้ยังไม่ถึงที่สุดนะถ้าเป็นแบบนี้เสร็จและเมื่อวานนี้ทางด้านมนตีว่าการกระทรวงยุติธรรม <c oughs> ก็ได้ออกมาพูดถึงพิจารณาแก้ไขระเบียบหลักเกณฑ์ต่างๆในการไปคุมขังนอกเรือนจําไปพักรักษาตัวในการแทงนักโทษ ออกแทงไม่ได้หมายความว่าเอามตดแทงนะฮะพิจารณาอ,อนุญาตให้นักโทษเนี่ยเข้าไปพักรักษาตัวอยู่นอกเรือนจำ<ช>นะครับก็มีการแก้ไขระเบียบเพื่อให้เกิดความรัดก,กุมตามที่ปปชมีการทวงติ่งมาวันนี้ <c oughs> นักข่าวก็เลยไปถามท่านนายกบอกว่าท่านนายกเนี่ยมีแผนสกัดไม่ให้คุณทักษิณนี่จะออกมาจากเรือนจำเพราะต้องการไม่ให้เขามาช่วยหาเสียงเลือกตั้งครั้งใหม่หรือไม่ลองฟังดูนายกตอบเรื่องนี้อย่างไรนะผมไม่เชื่อว่าใครจะคิด แบบนั้นนะครับรัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะทําให้การใช้อำนาจหน้าที่ไปกันแกล้งใครใคนใดค,คนหนึ่งที่เป็นคู่แข่งหรือเป็นฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองอะไรต่างๆซึ่งพวกผมเคยโดนมาเนี่ยวันนี้เราเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำคือไม่ใช่ไปแก้แค้นแล้วทำโดนอะไรมาก็ จะทำอย,อย่างเดิมกลับไปไม่มีหรอกครับมีแต่จะเข้ามาแล้วก็ทำให้มันเกิดความถูกต้องที่สุดกลไกของการใช้กฎหมายต้องเป็นไปตามกฎหมายจริงๆไม่ใช่เป็นไปตามคําสั่งของผู้มีอํานาจหรือผู้ที่มีบารมีอะไรต่างๆพรานสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นในในรัฐบาลจุดนี้แลาจะต้องแก้ไขความตั้งใจที่เข้ามาแก้ไขคือใครเข้ามาก็จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายที่มีความยุติธรรมสําหรับทุกๆฝ่าย นอกจากนั้นยังมีประเด็นเรื่องขอพระราชทานอภพยโทษนะครับคุณอนุิินยอมรับว่ามีการส่งมาจริงเป็นเรื่องที่ค้างมาตั้งแต่รัฐมนตรีท่านเดิมนะครับก็คือคุณทวีสอดส่องซึ่งก็ยืนยันตามความเห็นเดิมที่ให้ยกนะฮะและได้มีการลงนามไปแล้วนะครับก็คือยกคําร้องถวายดีกาซึ่งเมื่อส่งขึ้นไปก็อยู่ที่ตามขั้นตอนไม่สามารถจะก้าวล่วงได้ส่วนพรรคเพื่อไทยมองว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นทางการเมืองหรือเปล่าที่ออกมาขยับเรื่องนี้คุณอนุิินบอกว่าไม่มี เพราะตนไม่เหมือนกับเขาที่ทําตามเนื้อผ้าและกฎหมายทุกอย่างตนนี่ทำตามเนื้อผ้าทําตามกฎหมายทุกอย่างต้องไม่เอาสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วไปทําไปเที่ยวไปแสร้ายป้ายสีทําตัวเหมือนตัวเองมันไม่ได้หรอกหลายครั้งแล้วนะฮะก็คือเพื่อไทยเนี่ยเนะี่ยตัวเองทานี่พอคณอื่นทำไปป้ายสีเขา <c oughs> ไปกล่าวหาไปว่าเขาส่วน ที่มองว่าในทักษิณออกมาแล้วจะช่วยหาเสียงเลือกตั้งมันจะเป็นมีผลกระทบอะไรกับรัฐบาลไหมถ้าต้องไปหาเสียงเลือกตั้งคนอื่นคิดอย่างไรไม่รู้พวกตนขอบอกว่าเอาศักยภาพที่มีอยู่ในปัจจุบันดีกว่าต้องทําให้ประชาชนมั่นใจโดยไม่เคยไปหาเสียงหรือด้วยการด่าทอได้ค่าใส่ร้ายโจมตีคู่แข่งพักภูมิใจไทยไม่ทําเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แต่ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ท่อนสุดท้ายที่นักข่าวถามนะครับบอกว่าเลือกตั้งครั้งหน้าพักภูมิใจไทยจะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมตีเพิ่มอีกหนึ่งคนหรือไม่และจะเสนอใครหรือเปล่าลองฟังดูนะฮะเนี่ยเที่ยวหน้าก็ผมก็มีแคนดิเดตนายกเพิ่มอีกคนหนึ่ง <c oughs> เอว <c oughs> ก็พูดมาขนาดนี้แล้วเออ <c oughs> ก็เป็นไปตามความ เหมาะสมเป็นไปตามสถานการณ์ทางการเมืองพักมันน่าจะใหญ่ขึ้นมันก็ไม่ควรจะอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งอย่างอย่างอย่างจีบอยู่จีบอยู่อ่านฮะพอพูดทีปุ๊บเลิกเลิกไปแล้วเดี๋ยวแปอไปบิก เด่ยเที่ยวหน้าก็โอ้โหนี่จีบระยะเผาขนจ้าัวยังไม่รู้ตัวนะ่ว่าจีบอยู่จีบอยู่แต่ดูทรงแล้วน่าจะจีบติดแล้วนะคะโอถ้าได้คนรุ่นใหม่ที่เป็นเอาท่านสุภพจีมาด้วยนะโอ้โหนี่สุดจริงๆนะครับนี่เป็นคนนอกโคต้าคนนอกแต่ว่าทํางานนี่แบบเห็นเนื้อเห็นหนังแล้วก็ ประชาชนได้ประโยชน์ใช่ใชเอาใจ okay, ช่วยนะถ้ามาจริงๆเนี่ยโอยิ้มแฉ่งเลยแหละจะจีบติดแบบร้อหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูคุณอนิติให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมแล้วกันแต่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยพูดประเด็นเรื่องของนายทักษิณชินวัตรนละหลายคนก็อาจจะตั้งข้อสังเกตว่าอายการสูงสุดเนี่ยมีคําสั่งอุทธรเรื่องของมาตรา1นึแบบนี้นายทักษิณอาจจะไม่ได้เข้าสิทธิ์ในเรื่องของการพักโทษ คุณหมอว่ารงเดชกิจวิกรมนะคะมีการโพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้แล้วติดแฮชแท็กคำถามนี่เลยว่าทักษิณจะไม่ได้สิทธิ์พักโทษจริงหรือหลายคนอาจจะเกิดความสับสนกับประเด็นเรื่องนี้ซึ่งท่านก็บอกว่าหลักการทั่วไปของการพักโทษเนี่ยนักโทษก็จะต้องมีการประกอบคุณงามความดีจำคุกไม่น้อยกว่า1ใน3หรือไม่น้อยกว่า6เดือนหรือเกณฑ์เจ็บป่วยหนักอย่างเช่นเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายดูแลตัวเองไม่ได้ แต่ที่ผ่านมานายแท็กสินได้รับการพักโทษในกรณีอายุเกิน70ปีและไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แต่การประเมินคะแนนในครั้งนั้นมันถือว่าเป็นการประเมินคะแนนที่ดูจะไม่เหมาะสมมีการตั้งข้อสังเกตว่าการประเมินคะแนนเนี่ยมันต่ำไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงซึ่งรอบนี้จะเป็นแบบนั้นหรือไม่อย่างไรให้รอดูการประเมินเลยแต่คุณหมอเวรงเนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้ในท้ายโพสต์นี้ว่า ผมบอกได้เลยว่าคุกรออยู่หน้าบ้านไม่ใช่ศัตรูนี่คุกรออยู่หน้าบ้านทํา <c oughs> ทำอะไรที่เอื้อประโยชน์อีกครั้งะนะครับมาแน่ครับขณะเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้มีที่ประชุมนะครับของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตต้องโหวตเลือกประธานกกตแทนท่านอิทธิพรบุญประครองนะครับมีคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะทั้งหมดอยู่เจ็ท่านก็มีการโหวตกันผลปรากฏว่า ทางด้านของคุณสิทธิโชิอินทระวิเศษนะครับเป็นทั้งกะกะตเป็นทั้งอดีตนะประธานคะแนนคดีเลือกตั้งในศาลฎีกานะครับคุณนรงกรวารินนะะคุณนรงกรวารินนะครับนี่นะฮะเป็นประธานกะกะตคนใหม่ชิวเฉียดแล้วก็เบียดแซงคุณสิทธิโชติไปแบบ4ต่อ3 4ต่อ3นะฮะโดยคุณนรงนะครับได้คะแนน4ี่เสียงนี่มาจากคุณนิติเชษน,นุชนาะนะครับ คุณนรักมาประณีตนะฮะคุณอนันต์สุวรรณรัตน์นะครับแล้วก็คุณนรงร้อยรักนะฮะนี่นะครับแล้วก็คุณนรงเนี่ยก็โหวตให้กับตัวเองด้วยนะครับขณะเดียวกันทางด้านของคุณสิทธิโชคก็มีคุณสิทธิโชคนะฮะคุณชายนครชยัยแล้วก็คุณเลิศวิโร์โกวัฒนะนะฮะนี่ก็4ต่อ3เสียงเมื่อวานนี้เป็นที่เรียบร้อยกระแสข่าวที่เราตรวจสอบแล้วก็เช็คกันเนี่ยนะฮะพบว่า ความเคลื่อนไหวในการเมืองค่ายสีน้ําเงินเนี่ยนะครับมีความพยายามกดดันจะรกอ่จะผลักดันนะฮะไม่ใช่กดดันขออภัยผลักดันนะครับให้คุณนรงร้อยลักษณ์นี่เป็นประธานกรกตคนใหม่พอมีการเช็คเสียงรอบสุดท้ายในเจท่านมีการขยับมีการนู่นนี่นะะที่สุดแล้วเขาบอกว่าก็นะครับเช็คเสียงแล้วขอสนับสนุนให้คุณ นรง์กลันวาลินดีกว่าเพราะว่าถือว่าเป็นกลางแล้วก็สามารถที่จะขยับแล้วก็เข้าได้ทุกฝ่ายนะครับขยับแล้วก็เข้าได้ทุกฝ่ายแล้วก็ต้องการที่จะปลอดจากการเมืองเข้ามานะแทรกแซงหรือว่าเข้ามาให้มีภาพว่าเป็นการเมืองฝั่งหนึ่งฝั่งใดน,นะครับนี่ก็เป็นความหลงจากเมื่อวานนี้ที่เราเช็คแล้วก็ตรวจสอบกันมานะครับ ฉลองครบรอบ5ปีท็อปนิวเพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าวเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็นท็อปแฟนท็อปเมมเบอร์เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะสมัครสมา,สมาชิกท็อปแฟนท็อปเมมเบอร์เพียงปีละ5,000บาทรับกระเป๋าเดินทางและเมมเบอร์การ์ดพร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี2569 ส่วนลด20%สินค้าท็อปนิวส่วนลด10%ทัวกับท็อปนิวลุ้นจับรางวัล6ครั้งต่อปีลุ้นรับทองคำแท่ง128รางวัลและวอชเชอร์ทัว120รางวัลรวมมูลค่ากว่า5ล้านบาทสอบถามข้อมูลโทร02 481 5677หรือ Li@ n e แอด top shopping พิเศษโปรโมชั่น 30พฤศจิกายน2568ซื้อเมมเบอร์ทุก2ใบรับส่วนลด10%มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่มซุปเปอร์แสงส์แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ